โอเคนะครับห่างหายกันไปหลายวันนะครับผมงานก็ค่อนข้างซาลงไปแล้วนะครับ ก็มีเวลานะได้ทำคลิปมาใหม่นะครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะครับเลยนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างไบรตันเจอกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลไปเยือนต่อด้วยราคาปอปานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาเป็นทางฝั่งของไบรตันทำได้ดีกว่านะครับเอาชนะไปได้นะครับ2-1นะครับซึ่ง2เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งของไบรตันเนี่ยชนะด้วยสกอร์2-1ทั้งนั้นเลยทั้งเหย้าและเยือนนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผม ส่วนที่เจอกันมานะครับผม8เกมล่าสุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างชนะ3เกมแล้วก็อีก2เกมเสมอกันไปนะครับ ไปดูทางฝั่งของไบรตันกันนะครับ6เกมล่าสุดทั้งเหย้าและเยือนแล้วก็ทุกรายการนะครับผมชนะ1เสมอ3แพ้2นะครับส่วนอาร์เซนอลชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับ เราไปดูนะครับเกมของไบรตันกันนะครับเกมล่าสุดของไบรตันนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนเวสต์แฮมนะครับ จะชนะอยู่แล้วนะครับผมช่วงท้ายเกมนะครับ เวสต์แฮมนะครับก็มาตีเสมอได้นะครับเป็น2-2ก็ พลาดนะครับที่จะเก็บ3แต้มนอกบ้านไปสำหรับไบรตันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมในบ้านของไบรตันกันนะครับ5เกมล่าสุดนะครับ ยังไม่ชนะใครเลยนะทุกรายการในบ้านเนี่ย สำหรับพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ก็5เกมล่าสุดเนี่ย เสมอ4แพ้1นะครับก็ถือว่าจะหนักไปทางเสมอหน่อยนะสำหรับไบรตันนะครับ ส่วนนัดหน้านะครับไบรตันจะต้องต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันนะครับไปดูทางฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดนะครับ กำลังได้ใจนะครับผมเพราะว่า ส่งพวกดาวรุ่งลงมานะครับอาร์เซนอลก็ทำได้เกินคาดนะครับเอาชนะทางฝั่งของเชลซีไปได้3-1นะครับจากหลายเกมที่ไม่ชนะมาในลีกเลยนะครับสำหรับอาร์เซนอลประมาณ7เกมติดมั้งนะประมาณนี้นะครับยังไม่ชนะใครนะก็ ถือว่า เป็นฤดูกาลที่ย่ำแย่ของอาร์เซนอลนะครับแต่ นัดที่แล้วนะผมก็ เป็นการจุดประกายขึ้นมานะครับสำหรับอาร์เซนอลนะก็ยังมีหวังว่านัดนี้นะ จะกลับมา top form อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นัดหน้านะครับอาร์เซนอลนะจะต้องไปเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ก็ดูแล้วนะครับผมทางฝั่งของโอบาบายองนะก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้นะครับผมในนัดหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของตารางกันบ้างนะครับผมก็อันดับก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับทั้ง2ทีมนะครับ เจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับเตะไปแล้ว 15 เกมชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 6 มีอยู่ 13 แต้มอยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับ ส่วนอาร์เซนอลเตะไปแล้ว 15 เกมเช่นกันชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 8 นะครับ อยู่อันดับที่ 17มี 17 แต้มนะครับ อยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะสำหรับอันดับนะครับณชั่วโมงนี้นะครับผมมองว่านะทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยกำลังได้ใจนะครับผมนะวันนี้ผมจึงยก ให้ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับไปเยือนน่าจะ มี 1 ลูกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ของอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เลือกเชียร์ไปที่ อาร์เซนอลนะครับ สกอร์สูง 2 ลูกครึ่ง